ผู้ใหญ่ก็มีเมตตาให้ความสะดวกต่อเราเรียกว่าเมตตามหานิยม
ครับ นี่คือคาถาที่2ครับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทั่วประเทศตอนนี้คาถาที่2คาถาเมตตามหานิยมจากหลวงปู่เสือดำเป็นคาถาที่ถ้าเกิดว่าใครท่องไว้แล้วจะทำให้ ตัวของเราเนี่ยนะฮะ
ค้าขาย
มีเสน่ห์ไปไหนคนรักคนชอบพูดจาคนก็หลงไหลคนเชื่อชื่นชอบ
ค้าขายก็ดีด้วย
ทำมาค้าขายขึ้น ยังไงครับเชิญเลยครับ
ญาติโยมจดเตรียมจดจำให้แม่นนะ อิทะคะมะ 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 อิทิเจ อิทิเจ อิทิเจตะโส ตะโส ตะโส คันหาหิ คันหาหิ ถามสา ถามสา สัทธาเทวะ สัทธาเทวะ มึงเห็นหน้ากูทุกคน สานัง สานังพุทโธภควาติเอาไปเลย
โอ้
สิทธิให้ไปเลยประสิทธิให้เลยญาติโยมเจริญพรไปเลยบทนี้แน่นอน
แน่นอนไปไหนคนรักคนหลงทำมาค้าขึ้นเจรจา ว่ากล่าวอะไรดีหมดบวกหมด
นี่ ถ้าพิธีกรนะกลับไปแล้วท่องได้นะจะขอเงินคุณพ่อคุณแม่มีเท่าไหร่ก็ให้
โอ้โหได้แล้วหลวงปู่ฮะเดี๋ยวต่อไปนี้ครับก่อนขึ้นรายการก่อนทำรายการทุกครั้งเดี๋ยวจะท่องคาถานี้ตลอดรูปหน้าได้ไหมหลวงปู่
ได้เลย ได้ที่
รูปหน้าด้วยนะ